สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้เราอยู่กับ Ford Fiesta นะครับห้าประตูจะมาติดกล้องครับ บอกเลยเอาเรื่องไอ้รถรุ่นนี้ติดยาก ก็ ติดกล้องและกระจกนะครับ อันนี้เป็นกล้องและกระจกอันนี้ลูกค้าซื้อมาให้นะ เดี๋ยวเราติดให้ลูกค้านะครับยี่ห้ออะไรเนี่ยแอตตัน Full เอช ดี สองกล้อง นะครับรัดกระจก แต่ว่ากระจกเริ่มนิ่มๆแล้ว น่าจะ ไม่รู้อยู่ป่ะเดี๋ยวลองดูแล้วก็เดินสายลงที่จุดบุหรี่นะครับมาเรามาดูวิธีการติดตั้งกันครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะติดกล้องนะเดินสายรัดไว้ตรงนี้แล้วก็เดินสายวิ่งมานี่นะครับ เรามาแยกตรงนี้นะครับเส้นหนึ่ง จะลงมาจะลงมาข้างนี้มาทางนี้นะที่จุดบุหรี่เขาอยู่ตรงนี้ไม่รู้จะถึงป่ะนะเดี๋ยวจะหาวิธีลากไปให้ถึงนะครับ อ่ะเอามาเรามาดูกันครับ เนี่ยนะครับ กล้องนะ อันนี้มันยืดไม่ได้นะมันก็จะเบี่ยงเบี่ยงหน่อย ใส่ ยางรัดข้างหนึ่งก่อน นะครับ ส่วนมากมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ฮึบ อ่ะยางร่วงมาอันหนึ่งไม่เป็นไร อ้าว ร่วงไปไหนแล้วอยู่นี่อึ๊บ อ่ะรัดเหมือนกันครับ ต้องเลื่อนขวาหน่อยเพราะว่า หน้ากล้องมันหน้ากล้องมันชิดหน้ากล้องอยู่ตรงนี้ อ่ะเลื่อนอีกนิดนึง โอเค ดีนะ ที่กล้องมันเบาถ้ากล้องมันหนักก็ร่วง อ่ะก่อนอื่นนะครับเรา เช็คกันก่อน เช็คกันก่อนว่ากล้องเขาใช้ได้ไหมนะก่อนติดเดี๋ยวติดไปปุ๊บใช้ไม่ได้เสียเวลาเดินสายอีก นี่ดับกุญแจเนี่ยไฟยังมาเลย โอเคกล้องติดหน้าหลังนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันในกล้องหลังเนี่ยพอดีว่าเขาบอกว่าคนคนขับรถไม่ค่อย ไม่ค่อยแข็งน่าจะต้องการจะต้องตัวนี้ไปไว้เป็นกล้องถอยแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะกล้องตัวนี้ไปไว้ท้ายรถแกะยาก อ่าผมงมอยู่พักหนึ่งแล้วเนี่ย เอาเรื่องอยู่อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินสายไปรอให้เขาเลยนะครับ รุ่นนี้ข้างหลังนี่ยังโหดเลยนะครับไอ้นี้แกะไม่ได้นะ แกะดูดูแล้วกิ๊บมันเป็นพลาสติกนะครับเดี๋ยวแกะมาเดี๋ยวมันจะไม่อยู่นะให้เราถอด กรอบป้ายออกก่อน เสร็จแล้วเราก็ถอดไอ้ ไฟหรี่ออกมานะครับวิธีวิธีเปลี่ยนหลอดไฟหรี่ก็อย่างนี้เออ วิธีวิธีเปลี่ยนหลอดไฟไอไอหลอดไฟสองป้ายเนี่ยก็อย่างนี้แหละ งัดอันนี้ออกนะครับแล้วก็ดึงลงมาสายเนี่ยผมแทงเข้ามานะครับลงมาโผล่ข้างล่างนี่ ข้างล่างมันจะมีจุ๊บอยู่เห็นไหม ผมว่าต้องผ่าจุ๊บนิดนึงไม่งั้นมันจะแทงสายไม่ได้เดี๋ยวเราจะเอาเทปพันเข้าไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จุ๊บคืนขึ้นไปอย่างนี้นะ ส่วนข้างบนเนี่ยกล้องผมจะเอาออกมาอย่างนี้เราไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะอันนี้มันไอ้ร่องเนี้ยมันเป็นร่องไว้สำหรับแงะไอ้ไฟนี้อยู่แล้ว ไม่มีปัญหากดเข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะอันนี้ก็อยู่อย่างนี้สวยงาม อ่ะเดี๋ยวเราเก็บอันนี้กันครับอันนี้แล้วก็ เดี๋ยวผมเอาเทปพันก่อน นะ ถามว่าน้ำเข้าไหมไม่ไม่ไม่เข้าอะครับไม่มีปัญหาแล้วตรงนี้ ข้างบนมันกันซีลมาดีอยู่แล้วนะคันนี้ไฟถอยอยู่ไหนเนี่ยอันนี้ป่ะเสร็จแล้วเราก็เอาไอ้จุ๊บอันเนี้ย จุ๊บคืนขึ้นไปครับใส่เข้าไปให้ตรงล็อกเขานะ ไม่เห็นเนี่ยเราก็มาดูข้างๆกันหน่อยข้างๆเห็นอยู่โอเคอันนี้เรียบร้อยครับ สายไฟเดินมาจากข้างหน้าอันนี้น่าจะเป็นไฟถอย ใช่ไหมนี่ไฟถอย เพราะนั้นเราก็ไม่ต้องลากสายเลยเลยเดี๋ยวเราติดแล้วเราเข้าสายตรงนี้เลยข้างหน้า แน่น แน่นมากๆเดี๋ยวผมหาวิธีลากมาก่อนแป๊บหนึ่ง ผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับใส่กรอบป้ายใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะ ให้ดูตรงนี้ สายไฟกล้องถอยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะ สีฟ้าเส้นนี้ ใกล้ๆเลยเราก็ต่อเลยอันนี้แล้วก็มาเก็บไว้สายไฟเราผมเดินลงมาแล้วข้างล่างดูดีๆนะครับ มันยกมาแล้วสายไฟมันขึ้นมาในนี้นะ แล้วก็อันนี้ง่ายหน่อยเบาะพับได้กดตรงนี้ปุ๊บแล้วพับเบาะลงมาสายเข้ามานี้แล้วก็ซุกเข้ามาในนี้แล้วก็แทงออกข้างหลังได้เลยครับไม่ยาก นะ ประมาณนี้ครับกับการติดกล้อง บันทึกหน้าหลังนะครับ Ford Fiesta นะ คันนี้เป็นห้าประตูคันไอ้คันนี้เป็นสี่ประตูคันห้าประตูเอาเรื่องร้อยฝาร้อยฝาข้างหลังโคตรยาก เคยแล้ว เรียบร้อย